ก็พาเพื่อนๆนะครับผม น้ำดอกไม้ ดกนะครับ น้ำดอกไม้ที่นี่ก็ดกนะครับผม นี่ถือว่าดกนะครับ ปีนี้ก็หนาวไม่ค่อยมากนะครับ ดอกเขาก็เลยไม่ค่อยจะมีนะครับ พาเดินดูรอบๆบ้านสวนนะครับ นี่น้ำดอกไม้ครับเป็นพวงเลย จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วครับ ไก่บ้าน
สองพันสอง
เป็ดไก่บ้านนะครับ เลี้ยงไว้อยู่ใต้ถุนก็มี
ทั่วทั้งโลกา
เดินดูนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่
อเมริกา เสือกไปทิ้งหัวหน้า
เห็นไหมครับ ก็มีบ้าง
อิหร่าน
แล้วแต่อากาศมันนะครับ
ทั่วทั้งโลก
ถ้าเป็นอากาศหนาวเยอะๆก็
ลัน ทำให้อิหร่านนานเลยซอยแอร์ยูเครน
ก็พอมีดอกบ้าง นี่เห็นไหมครับ
ห้วยหลักคือว่า
ก็ปีแรกนะครับ ต้นนี้ปีแรก
รำเขาก็ยืน
อาจจะเป็นเพราะว่าปีแรกนะครับ เขาก็เลยทำแบบ
หมีขาวราวชิง
เออ มันก็เลยแบบ
จากสีหนาวสีร้อน
ลูกยังไม่ค่อยติดนะครับ
นะโรค
บ้านเราเขาเรียกลูกยังไม่ติด
ภูเขาไฟในเมืองฟิลิปปินส์ปัทุสา
ปีแรก ดูบ่อก็จะ
เป็นทานราวา
โสโครกนิดนึง <laughs> นะครับผม ก็เดินดู
ไม่เผาป่า
ต้นบักมี่นะครับ ต้นบักมี่
เรีย
ต้นบักมี่ แล้วก็ นี่แหละครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นคลองมะพร้าวนะครับ
อาเฮียตี
คลองมะพร้าว เป็นคลองต้นกล้วยหอมนะครับ ถ่ายเพื่อนๆดู
อูฮัน ทั่วทั้งโลกประกาศภัยพิบัติ
มะพร้าวด้วงก็ชอบกินนะครับ ถ้ากินแล้วก็
มันฆ่า
จบเฮเลยครับ ถ้าด้วงกิน
ส่วนพี่ไทยยัง
ก็จะกำจัดได้ด้วง
ให้มันลวงหล่นมาร้าง
ของมะพร้าวนะครับ ก็เคยถ่ายเพื่อนๆดูแล้ว
ก็ยังไม่จางหายซ้ำ
อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ลมก็แรงดีนะครับผม นี่ก็ เดินเข้าไปข้างในก็จะเป็น คลองที่เลี้ยงปลาตะเพียนหางแดงนะครับผม
เอามาระวะ
เอาบรรยากาศทุ่งนามาให้เพื่อนๆดู
มันมาเรานะ
นี่นะครับ สองปีแล้วนะครับเนี่ย มะพร้าวน้ำหอม
ไทย ก็บ้านเรา
กล้วยหอมปลูกผสมกันไปนะครับผม
หาเหวอะไรก็รับ
ก็หลายอย่าง ต้นกระท่อมก็มีนะครับ
บัตรกัญชานี่
ทุ่งนาก็แบ่ง ด้านข้างเป็นทุ่งนานะครับ แบ่งออกมา จากขอบเขตถนนที่เห็นอยู่นะครับ รถวิ่ง ผ่านไปผ่านมาก็จะเป็นทุ่งนา
กันแต่ไทยบ้านชา
อ้อมๆไปนะครับผม
มันปลูกปอ
ทางออกทางเข้านะครับ ตรงโน้นที่ผมถ่ายให้เห็นเมื่อกี้นี่ก็
อย่าพึ่ง